อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันต่อนะ เมื่อวานก็ ไม่ได้เป็นไปตามคาดนะ ที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound ที่ order block ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่ผมบอกนะ ไม่ว่าโซนไหนมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ ก็มีโอกาสทะลุได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เวลาเรา วางออเดอร์ตามแผนของเราเนี่ยก็ควรจะต้องมี stop loss ด้วยนะ เมื่อวานนี้ผมบอกว่า order block ตรงนี้มันเป็น order block ที่แข็งแรงใช่ไหมครับ เพราะว่า มันมีการมากิน อ่า liquidity หรือว่าทำ liquidity sweep ตรงนี้ใช่ไหมอ่าเมื่อวานที่เราบอกกันนะเนาะ เนี่ยตรงนี้นะ ขนาด แท่งเทียนแข็งแรงขนาดนี้นะ ชนลงมาเนี่ยยังเอาไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็ต้องเผื่อ เผื่อใจไว้ด้วยว่าเราอาจจะโดน stop loss เมื่อวานผมก็โดน stop loss เพราะว่าผม buy แถวๆเนี้ยมันเด้งขึ้นไปแต่ว่า ไม่ได้ปิดเพราะว่าผมวาง stop loss ไว้ข้างล่างเนี่ยก็โดนไปนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเราก็ มา ดูมุมมองใหม่นะครับว่าเขามีโอกาสที่จะลงต่อหรือว่าจะขึ้นนะ ถ้าดูใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยกรอบการเทรดของเขาเนี่ยเขายังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายัง sideway อยู่ในกรอบที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก็คือ สองสิบ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สี่สิบ นะ แล้วแต่โบรกอันนี้ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยที่ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง คือ time frame เอช สี่ เนี่ยเขายังลงต่อหรือว่า sideway อยู่ในนี้ได้นะ เป็นกรอบขาขึ้นของเขาอยู่ในนี้นะครับอ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะเทรดเนี่ยเราใส่ time frame เอช สี่ ตอนนี้ก็คงไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เรา ควรจะต้องลงไปใน time frame เล็กนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเป็นตัวดูว่าเทรนของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นอะไรแล้วก็เทรดไปตามนั้นก่อนนะครับอ่ะโอเคไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเขาเป็นขาลง เมื่อวานนี้เองนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาเป็นขาขึ้นอยู่ มีการทำ change of character ตรงนี้ใช่ไหมอ้าวเราก็เข้าใจสิว่าเป็น มันน่าจะเป็นขาขึ้นได้นะครับ เราก็วาง อะไรอ่ะ วาง วางแนว demand zone ไว้ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อวานมันลงมาเออโอเคเราก็ดีใจนะว่ามันเด้งขึ้นไป แต่พอมันเด้งขึ้นไปมันมันไม่มันไม่ทำ high ใหม่ มันก็ลงหลุดลงมาเลยนะครับอ่ะอันนี้เราก็แพ้ไปนะครับเมื่อวาน ทีนี้ ตอนเนี้ยเขาหลุด low strong low ที่ผลักดันให้ราคามัน break high ตรงนี้ขึ้นไปทำ high ใหม่ แล้วเมื่อวานเขาก็หลุดลงมาอีกนะครับ เขาก็เลยกลายเป็น change of character ในฝั่งขาลง อันนี้ผมเขียนให้ผิดนิดนึง ต้องเป็นสีแดง นะครับ อ่ะ ทีนี้มุมมองเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเด้ง sell นะครับในกรอบนี้แต่ว่าตรงนี้เขายังไม่มี low นะเขายังไม่มี low นะครับต้องขึ้นมาอ่ากิน inducement ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือแถว สองเก้า นะครับ สองศูนย์สองเก้า นะครับอ่ะถึงจะมี low ใหม่ได้นะครับ แล้วก็พอดีตรงบริเวณนี้มันมี order block สองศูนย์สองสามถึงสองศูนย์สองเก้า ได้อยู่ด้วยนะ ถ้าเขาขึ้นมาแล้วทำไส้แถวนี้นะครับ เราก็ sell เนี่ยแถวๆนี้แหละ สองศูนย์สองสามถึงสองศูนย์สองเก้า แต่ว่าถ้าเขาขึ้นมาทำไส้เนี่ยมันก็จะดีมาก เพราะว่าตรงนี้มันก็จะกลายเป็น low ไปด้วยนะครับอ่ะคืนนี้มีข่าวเราก็ลองสังเกตดูบริเวณแนวนี้แล้วกัน แต่มันก็มีอีกแนวหนึ่งที่บางครั้งเนี่ยมันขึ้นมาไม่ถึงก็คือแนว fair value gap ที่มันอยู่ตรงเนี้ยสิบสี่ถึงสิบเก้าเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสี่ถึงสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับ อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันลงไปก่อนก็ได้ เราก็ต้องดูด้วยนะครับสำหรับคนที่จะ sell นะสองแนวนี้ลองดูให้ดีละกัน ก็อย่าลืม stop loss sell แล้วบางทีมันอาจจะไม่ได้มาหยุดแค่ แนวที่เราบอกกันนี้อาจจะไปข้างบนก็ได้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะ ทีนี้ถามว่าเขาลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยเขามาหยุดเนื่องจากอะไรนะครับ ที่มันมีการ rebound เนี่ยเขามา rebound เนื่องจากว่าเขามาใช้โซน swap zone ตรงเนี้ยที่เคยพูดนานและนะแล้วเขาก็ลงมาถึงนะ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่า เป้าของผมอะที่จะออก sell อะผมจะมาออกตรงนี้แหละนะที่ผมเคยพูดนานแล้วสองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สามถึงสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ แต่ว่ามันมาไม่ถึงใช่ไหมมันมาแค่ตรงนี้แล้ว rebound ซัดโหค่อนข้างที่จะแรงเลย ผมก็นู่นแหละ sell ผมก็ไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยที่เขา rebound เนี่ย เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้นะครับเขาเป็นแนวแถวๆนี้เขาเป็นเดิมทีอ่ะเขาเป็นแนวต้านแหละ แต่ว่าเขามีการถูกเบรกเป็นแบบอ่า clean breakout ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงแนวต้านเดิมเขาก็เลยกลายมาเป็นแนวรับในปัจจุบันนี้แหละนะครับอ่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า <coughs> เขาจะ rebound ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อืม อ่าเราก็ดูไว้นะว่าเขาจะ rebound ได้แค่ไหน วันนี้ผมคิดว่าเขาคง rebound แหละ rebound เสร็จแล้วไปชนแนวไหนแล้วค่อยย่อตัวลงต่อนะอ่าเราก็มาดู time frame สิบห้า นาทีแต่ว่ามันมีโซนมากกว่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมี hidden base ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะถ้าเพื่อนๆมองที่อ่าแท่งเทียนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง เราก็เห็น hidden base ซ่อนอยู่ในตรงนี้ ตรงนี้นะมันอาจจะเป็นของ time frame สิบห้า นาทีก็ได้นะครับอ่ะไปดู สิบห้า นาที Time Frame สิบห้า นาที กรอบการเทรดก็เป็นกรอบเดียวกับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงแหละ เพราะว่า High เขาอยู่ที่แถว สองศูนย์หกสอง ใช่ไหมเออแล้วเขาก็ทำ Change of Character เมื่อวานนี้ที่เดียวกันกับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง มันซ้อนทับกันอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ย Time Frame สิบห้า นาทีเขามี low แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขาไปกินแนวอ่ายังยังขอโทษที ยังเหมือนกัน แต่ว่า inducement เขาอยู่ต่ำกว่า time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาอยู่ตรงแถว หนึ่งสองเนี่ย ถ้าราคามันมาเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะให้ตรงนี้มันเป็น low ใช่ไหมอ่าเขาเราก็จะได้กรอบการเทรด low ที่ตรงแถวนี้ผมให้ไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปถึงอะไร อืมอยู่ที่ ศูนย์สอง ตรงนี้ low ของเขานะ อ่ะ โอเค ทีนี้แนว อ่า supply ที่ใกล้ที่สุดของ สิบห้า นาทีเนี่ยเขาก็อยู่ตรง สองศูนย์หนึ่งเก้า ถึง สองศูนย์สองสาม อ่ะ ก็เป็นที่เดียวกันกับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงไหมอ๋อ หนึ่ง ชั่วโมงนี่ สองสาม เขาขยับขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะ เห็นไหม hidden base ตรงเนี้ย ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี้ยไอ้ hidden base ตรงนี้ เนี่ย มันเป็นของ สิบห้า นาทีจริงด้วยนะ อืม อ่ะ โอเค สิบห้า นาทีต่อ แนวแรกของแนวแรกสำหรับการ sell ของ time frame สิบห้า นาทีอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปเราก็ต้อง stop loss ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาแนวใหม่นะอาจจะเป็นแนวข้างบนนี้หรือเปล่า หรือข้างบนขึ้นไปอีกนะ ยังไม่รู้นะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ของ สิบห้า นาทีกับของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเป็นเด้ง sell แต่ว่ามันเพิ่งจะมา low ได้แป๊บเดียวเองอ่ะ มันมันน่าจะ rebound ขึ้นไปก่อนอ่ะนะ เพื่อนๆก็ใจเย็นๆ ถ้าคนอยากจะ sell อย่างเดียวเนี่ย คือมองหน้า sell อย่างเดียวนะต้องใจเย็นๆ รอให้เขาถึงโซนก่อน แต่ว่าสำหรับขา buy นะ ต้องไปดู time frame ห้า นาทีนะครับ ขา buy ต้องดู time frame ห้า นาที เพราะว่าการที่ time frame ใหญ่อย่างเช่น หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาจะ rebound เนี่ย ห้า นาทีเนี่ยมันต้องเป็นขาขึ้นไปก่อนนะครับอ่ะเราก็มาดูสิ ห้า นาทีเนี่ย ถ้าเราจะ buy ไปก่อนสั้นๆ เพื่อที่ไป sell เราจะ buy ได้ตรงไหนอ่ะเราก็เห็นแล้วว่า time frame ห้า นาทีเนี่ยเขาเกิดเริ่มเกิดการเปลี่ยนเทรนกลับเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้ เขามีการ change of character เนี่ย high เดิมเขาอยู่ตรงนี้ low เขาอยู่ตรงที่เดียวกันนั่นแหละ สองศูนย์ศูนย์สอง เนี่ย แล้วเขามีการทำ change of character ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ห้า นาทีเนี่ย เริ่มมีการจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว รอเขาย้อนกลับลงมานะครับ เราก็ไปดูว่าเขาจะย้อนกลับลงมาเนี่ย ใช้ที่โซนไหนนะ ผมให้โซนไว้ก่อนแล้วกันนะ โซนอาจจะเป็นแท่งเทียนแท่งนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมามีการกวาดสภาพคล่องตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยมันมีไส้ของเขาเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย มีการกวาดสภาพคล่อง ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เยอะจัดหาไม่ถูก เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย มีโอกาสที่จะเป็นกรอบการเทรดของเรานะครับให้เป็นแท่งเทียนตรงนี้เลยนะ อ่า demand zone ให้เป็น demand zone แล้วกันนะ สองศูนย์ศูนย์สี่ถึง สองศูนย์ศูนย์หกตรงเนี้ยอ่ะถ้าลงมาเนี่ยคิดว่า อาจจะมีโอกาสที่จะรับราคาอยู่แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับอืม เสร็จแล้วถ้าถ้ามันเอาไม่อยู่เนี่ย มันก็ยังมีแนว fair value gap ตรงเนี้ย นะครับแล้วก็มาใช้โซนแบบว่า extreme zone นะที่เราเรียกว่า extreme zone อันนี้ fair value gap ใช่ไหม ขยายนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ย fair value gap ของ ของโซนนี้แล้วก็มี order block เห็นไหมครับ order block ตรงนี้อยู่ แท่งสีแดงแท่งสุดท้ายก่อนที่จะมีการ เบรก ขึ้นไปทำ imbalance ขึ้นไปแล้วก็มีการ break CHoCH เพราะฉะนั้นโซนเนี้ยสองโซนเนี้ยผมคิดว่าก็พอที่จะใช้เป็นแนวรับ ในการที่จะ buy กลับขึ้นไปเพื่อที่จะไป sell ใน time frame ใหญ่ก่อนได้นะ อ่ะเราดูที่โซน extreme zone เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์สอง ถึง สองศูนย์ศูนย์สามจุดห้า แล้วกันนะมันมัน เนี่ยนะครับถ้าราคาลงมา ถ้าราคาลงมาสมมุติลงมาก็อาจจะเป็นโซนนี้ คือโซนมันแคบนะ time frame ห้านาทีใครจะ pending ก็ได้อาจจะแบ่งไม้ ตรงกลางขอบบน นะครับ สอง สองออเดอร์พอเพราะว่าถ้าหลุด ถ้าหลุดโซนเนี้ยควรจะไปใช้โซนข้างล่างแล้วนะครับอ่ะ ก็คาดหวังว่ามันจะให้ขึ้นไปนะไอ้ pattern กลับตัวเนี่ยคงไม่ได้ไปมองแล้วเพราะถ้าจะมองเนี่ยต้องย่อยลงไปใน time frame หนึ่งนาทีเลยนะครับอันนี้โซนมันไม่กว้างมากแค่สองร้อยจุดเรา pending ได้นะครับถ้าโซนไม่เกินสองร้อยหรือสามร้อยจุดเนี่ยเราก็สามารถ pending ได้นะ อ่ะโอเค อ่ะอันนี้สำหรับคน buy นะครับอาจจะมาใช้โซนนี้อ่ะแล้วเด้งหรือมาใช้โซนนี้แล้วเด้งอันนี้เพื่อนๆก็ต้อง ไปวางแผนกันเอานะครับ สำหรับผมเชียร์โซนแรกก่อนละกันดีกว่าอย่าลงมาลึกเลยลงมาลึกแล้วเสียวเมื่อวานนี้ก็โดนไปทิ้งแล้ว ทีนี้แนวต้านของ time frame ห้า นาทีเนี่ยเขาก็อยู่ที่เดียวกันกับ time frame สิบห้า นาทีก็คือ สองศูนย์หนึ่งเก้า ถึง สองศูนย์สองสาม ตรงนี้นะถ้าขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถใช้โซนเนี้ย ในการที่จะ sell ได้นะครับ sell แล้วก็คาดหวังให้มันหลุด low ลงไปเลยนะ ที พี ของเราก็คือ low เดิมนั่นเอง นะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีแนว fair value gap ตรงนี้ก่อนนะอาจจะ ชะงักนิดนึงนะหรือว่าจะลงต่อไปเลยอันนี้ ต้องไปดูนะถ้าชะงักนิดนึงแล้วขึ้นต่อก็มอง สองศูนย์หนึ่งเก้าถึงสองศูนย์สองสาม นะครับอ่ะวันนี้คงมี ประมาณนี้คิดว่าคงครบถ้วนนะทวนกันนิดนึงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเป็นเด้ง sell แต่มันเพิ่งลงมาทำ low ใช่ไหม time frame เล็กที่สุดอะอย่างเช่นห้านาทีเนี่ยที่เราดูเนี่ย มันควรจะต้องเป็นขาขึ้นกลับขึ้นไปก่อนเพราะฉะนั้น คนที่จะ buy สั้นๆเพื่อไป sell ก็มาดู time frame ห้านาทีส่วนคนที่รอจะ sell อย่างเดียวหนุนไปดู time frame สิบห้านาทีกับหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้อ่ะประมาณนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ